สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้เฮาเปลี่ยนแม่ครัวจากแม่ครัวมาเป็นพ่อครัวเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ พ่อครัวหน้าใหม่
ขอสวัสดีพี่น้องอ่ะ ขวดซีนหมูเลย
<laughs> เวลา
ขวดซีนหมูใส่ผัก
เวลาเฮ็ดหยังเวลานะ
ล้างมะเขื
โอ้อ่ะไปเบิ่ง
อ ว่าสิ
ซีนหมู
พ่อครัวไปเพิ่นเฮ็ดหยังเนี่ย
ว่าสิตำมะเขือกินเด้อค่ะพี่น้อง
ซีนหมู
สิตำมะเขือ
โอ้
มีมักเล่นมัก
ยามมื้อแลงกิน
กีหูด หัวไข่ข่า
เขาเอิ้นเมนูหยังนี่
กัวใส่กะหล่ำ
โอ้ใส่พี่น้องผักสิขวดใส่นี่วะ
ผักรวมมิตร
โอ้นี่พี่น้องผักก็สิขวดใส่พี่น้องข้างใส่ไฟเลยพี่น้อง
มีกะหล่ำน้ำยอดผักบวบ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งน้ำ
โอ้คั่วเนื้อหมูใส่ผักว่าซั่นเนาะ
<laughs> รวมมิตร
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปถ่าเบิ่งตอนมันสุกนี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิใส่หยังตื่มไปพี่น้อง ใส่หยังนี่พ่อครัว
เริ่มแรกก็ซอสแม็กกี้นะ
โอ้ซอสแม็กกี้พี่น้อง
ขัวเนื้อหมูมันสุกเลยก็ซอสแม็กกี้ใส่
เหยาะลงไป นี่นั่นเนาะ
ผงชูรสนะ
อันเดียวกันว่าก็เป็นนัวบ้านเฮานี่แหละเนาะแม่นเนาะโอเค
แมน ใส่นิดนึง
ใส่หลายแซ่บหลายนายเลย
น้ำปลายัง ปลาสีลงแบบนี้
ใส่น้ำปลาไปนำ ใส่น้ำปลา
น้ำตาลลงนิดนึง
น้ำตาลน้ำอีกพี่น้อง เอาแบบบ่ต้องตวงเลยแม่นบ่ ตวงด้วยฝีมือตัวเองเลยแม่นบ่
ฝีมือเลย
โอเคเสือเพิ่นอยู่พี่น้องพวกข่อยเคยกินฝีมือซีม ฝีมือผลิตอาหารอยู่ ใส่ได้พี่น้องใส่ได้
ปลายเวียนจะพักหนึ่งฮะ
อีกจักหน่อยนะพี่น้องอีกสักพักหนึ่งโอเค เริ่มขึ้นอายแล้วพี่น้องมีกลิ่นหอมเลยเด้ อ้าวแล้วเวลาเฮ็ดหยังเวลาทางนี้นะ
ว่าสิตำมะเขือเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้
สิตำมะเขือกินอยากกินตำมะเขือแล้ว
เป็นพ่อครัวทั้งผัวแล้วก็เป็นแม่ครัวทั้งเมียได้พี่น้องเลยได้ทั้งสองคนเลยนะ ทั้งนี้ครัวเนื้อหมูทั้งนั้นสิตำมะเขือพี่น้อง
เด้อน้ำลงเด้อไปเด้อลง
ใส่น้ำละละใส่น้ำเป่าไปอีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง
น้ำเปล่าแล้วล่ะนะ
โอเคพี่น้อง ถ้ามันเดือดอีกจักน้อยหนึ่งนะพี่น้องเราก็จะได้ตั้งกล้องกินข้าวกันแล้ว ตำเลยบ่ล่ะ
เออตำบักพริกเลยพี่น้องเอ้ยตำบักพริกใส่กระเทียมแล้ว
โอ้ มีพริกมีกระเทียมพี่น้อง
สูตรนี่กะ ตำมะเขือแหละ
ทางนี้ซีมแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดชูซ่าคือเก่า
ซีมใหม่มันเป็นจังได
เฮ็ดเปรี้ยว
สุกแล้วเป็นบ่ทางนั้น
สิชิมเด้อวันนี้เด้อ
<laughs> บอกรสชาติสู่พี่น้องฟังหน่อยป่า
โอ้ยอยากจ้างหน่อยหนึ่งเด้อ
จางเติมยังบาดนี่
เดี๋ยวน้ำปลาลงไป
น้ำปลาพี่น้อง ใส่หลายแสบหลายเด้อจ้า บ่เห็นเค็มหรอ
ซอสแม็กกี้ลงไปอีกนิดนึง
เนี่ย โอ้จะใส่น้ำเนาะทีนี้มัน อ่าโอเค
ใส่ผักลงไปอ่าสิจางได้
โอ้อาสิแมน
พอดีเลยแบบนี้
จะหน่อยซีมบางอีพี่น้อง ใส่มะเขือเข้าไปแล้วพี่น้องมะเขือแล้วก็
แป้งนัวพี่น้อง
เป็นนัวเด้อพี่น้องเด้อ
ลงแป้งนัว น้ำตาลจากนิดหนึ่งรสเผ็ด เปรี้ยวหวานเหมือนเดิม
ผัวกับเมียเนี่ยมักน้ำตาลคือกันตัว
สูตรเหมือนเดิมพี่น้อง ปาดมะเขือเทศลงบาดนี้ บาดบักเล่นพี่น้อง
อันเดียวกันกับมะเขือเทศเนาะ
โดย พี่น้อง
ชื่อ ใส่ยังล่ะ
จะได้รสเปรี้ยวหวานเข้าไป
โอ้ยังมังนาว
ยำมะนาว
อ้าวมังนาวอะไรยังอีกบาทเนี่ย
ปลาร้ามา
โอ้
แรกมาหน่อยดิ
ปลาแดกปลาแดกปลาแดก
เอา
ใส่ยังอีกแล้วล่ะ
ขาดแต่ปลาแดกพี่น้อง
โอ้ปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อใส่ปลาแดกอีก
ปลาแดกต้วง
ปลาแดกปลาร้าละพี่น้อง
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สูตรของยายดวงโอ้ยแซ่บอีหล
อาจจะได้ซีบางอย่างเด้อทางนี้ได้ไหม
ี นี่
ใส่ปลาแดกเข้าไปพี่น้องสุดท้ายแล้วนี่แม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
โอเคบ่เค็มบ่ล่ะใส่หลายแท้ใส่หลายแซ่บหลายเนาะอาหยวกบกหยวกปกบัดนี้พี่น้อง
เออบ่เข้มดอก ลวกไปบัดนี้คือสูตรยายดวงเลย
โอเค นะ ทางนี้ได้เป็นจังได
จะได้ซีบางใหม่เด้อวันนี้พี่น้องเด้อ
เอาซิใหม่อีกเลยเอาซิซิซิพี่น้อง
โอ้ยพอดีเลยพี่น้องเด้อ
พอดีแล้วเอาโอเค
ปรุงเด้อวันนี้
ปรุงลงเนาะ
ลวกลวกลวก
ทางนี้ก็
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บสูตรของยายดวงโอ้ยแซ่บอีหลี
ตำ ได้กันแล้วบ่ เมื่อล่ะ
ฮะ
ตำแล้วในเบิดแล้วแม่นบ่บ่ได้มีบ่ได้เฮ็ดหยังอีกแล้วบ่โอเคจะได้ตั้งกล้องกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อจ้า
เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เรากินอาหารแบบง่ายๆ
อาไปพี่น้องกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ข้าวยำแมลงกับพี่ลาเด้อทุกคนทุกคนเด้อชาว YouTube เด้อ เอฟ ซี เด้อในทั่วประเทศเด้อเอาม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 ากินน้ำพี่ลาเด้อ
มากินข้าวน้ำแรงน้ำกันเด้
ขัวหมูเด้อ
อ
สบายดีพี่น้อง ที่เขาแรกพี่น้อง
ตำมะเขือพี่น้อง มาเด้อ มากินตำมะเขือเลย
เบลบ่กินบ่เบล
หัวหมูเนาะวันนี้เนาะ
นายมา
หมู
หัวหมูก็เรื่องร้านเคยเป็นเห็ดแต่ว่า
อ่าเคยมันนี่
สุดยอดเลย
ฝีมือพ่อ
เป็นครัว
เบิ่งมัน
ครัวใหม่
เป็นผู้เฮ็ด
เบิ่งก็สิกินด้วยนะที่มือร้านเคยนี่นะ
ตัวนี้
อะไร
ตัวนี้สูตร
เอ้า
เออแข็ง
สุดตั้งระเบิดวะนี่
เออสุดยอด
จับบ่
แซ่บแซ่บไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
เมนูใหม่ ตำมะเขือ
กินข้าวถ้วย
เกลือกับแจ่ว บ้องมันไม่อะไรนะ
ตัวนี้ไป
มื้อนี้ก็เมางานโอ้ลกกาแต่ลกว่าก็ว่าขึ้นขับจะพากัน
ค่อยๆ
ลึก
ค่อยๆมันเป็นเนื้อ
เอาเกลือ เกลือมาเอาเกลือ
อ่อนเกลือ
ๆตำแจ่ว
มานับเกลือมายับ
และและ
อืมแจ่ว
แซ่บแซ่บ
แจ่วนี่
อ่าไปนั่งใกล้ คนข้างนอกลุงนั่นล่ะ
ยุง
เอ้า
เบล
แล้วขนมหมดละ
มันกินน้ำมันหลักกินเลย บ่เลย
ยังยังอยู่นี่บ่อยากออกไป ผมกินข้าวก่อน
บอก เขาขึ้น
ไม่ตักนะหลักผมหลักผมเก่า
อืม
นะ
มันบักอ่านไปเนาะไปเข้ามาแล้ว
เจ้า
ว่าที่ว่าตอนหมูยับไปมาเป็นตอนขา
เราของ เก็บบุ้งลงมาแล้ว
มาพี่อะไรเนี่ย
นั่งมา
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงกันเด้อ
มาลุงจะเข้า
สุดกินสุดเที่ยวสุดนอนสุดดินสุดดำหน้าสุดเกี่ยวกันมาการเปลี่ยนระดับน้ำพี่น้องมากินข้าวแลงกันกินข้าวกัน
ขัดได้ตำเครื่องขัดเลย
อืม
เรื่องนะ รุ่นระเบิดกิน
เป็นไงคือมือรันเคย
เดี๋ยวเรื่อง
ฮะ
เดี๋ยวเรื่อง
ต้องว่าเสียงหัวเขาคือ
เออ อันนี้นี่หันกุ้มลูกกุ้มเมียแล้วเนี่ยแบบนี้
เอามาเกลือมาให้
เฮ็ดกินแซ่บนี่ไง
เออ
คือเขาต้องไปหาก่อนอันดับแรก
อืม
ท่านบ่มีก็เฮ็ดบ่ได้อีก
มุ้ยเนี่ยกินกันเห็นบ่ได้อีกวะ
บางคนคือข้าเห็นเนาะ
แม่น ผู้บางคนก็เมียแต่เมียไปคิดว่าเรียกผู้หญิงจังซั่นนะแม่นบ่บางคนเป็นแนวนั้นได้
อืม อันนี้จบเลยครับ
อยู่เฮือนก็มีแต่เพิ่นนี่
ต่อกันให้ต่อกันครับในเรื่อง
อืมมันเป็นคนเขาเห็นมันทั่วแล้วมันทั่วแล้วคนกินเมีย
นึ่งข้าว ล้างถ้วย ทั้งนั้นมีแต่ซักเครื่องซื่อๆ
เออ
เอาไปแต่ละเทื่อเฮ็ดแต่หัวนึ่งข้าวล้างถ้วยกินได้
ยังหนาเราเห็นเรียกนี่อื่นเยอะ
อืมซักเครื่อง
มือเวลา เก็บเล็กเก็บลามในคนอีก
นะ บ่ก็หายากเด้ผู้ชายเฮ็ดเวียกบ้านนี่แหละ
เออ
ว่าบ่
มักสะอาดพกนั่นบ่ได้คนจะ
นี่แม่นบ่
อ่า
เนาะมันก็มันเป็นของที่เราเข้าใจ
กินเลือกเขาเด้อ
น้อยหวานกับมันบ่เป็นลายคันเป็นลายเอาน้อยหวานมาตำ
อืมมา
มันก็เป็นอยู่
ตำ ตำอาหารป่าเขาว่า
เขาเห็นเขาขายมีตำหอยตำหน่อไม้ใส่กันเอาเลยเนี่ยนะ
เขาเอิ้นว่าตำป่าเขา
เป็น
ตำปลานะ
ว่า อืม
มีหมูหอยพร้อมปะ
อืม
มีหอยอีกได้
อาหารตำป่า อืม มีหน่อไม้
โอ้เพลงเด้อตำหอย
มีผักดอง
หกสิบพัน
มีถั่วดิน
หืม
มีเข็บหมูก็ตำใส่กันตำป่า
ใกล้มันมีเจ็ดพันคุณคิดเป็นเออ
บ่มีนะอัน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 กูมือเนี่ยระดับสิบขึ้นไปลงเนี่ย
อืม
อืม
พริกขึ้นไป
ตำมะเขือไปซื้อแม่ของบ่สิบพัน
โอ้เปิดห้างขายเสร็จละ
อืม
อ้าวไม่ซื้ออ่ะต้องรู้เหรอเฮ็ดมึงเหรอ
อืม
นั่นนะ บ่ซื้อดี
เขาไม่รู้ตัวนี้แหละ ตอนนี้พริก
ตำมะเขือตำหมี่ตำอะไรเนาะ
เออ
เฮ็ดจากอัน น้องอ้นนะ
มันมีเนื้อที่ใกล้แห่ง
ตำมะเขือ
โรงงาน
หน้าเหมือน
ตั้งห้างไปด้วย
คนกินน้ำแซ่บคนละ
บ่กลับไปปลูกว่าเขาไปให้มันเป็นเป็นดินหลักบ่ได้ แล้วแต่เจ้า
คนว่าแซ่บกว่าตำมะเขือเจ้า
แล้วแต่เจ้าสิไปเฮ็ด
แซ่บกว่าตำมะฮุ่งเขาว่า
โรงงานได้ปลูกโรงงานนั่นน่ะเขาให้ตั้งไว้ แต่โรงงานนั่นกล้องนั่นต้องเข้าไปขายอยู่ในบ่สอน
อืม
โรงงานกล้องขายอยู่ในแม่นบ่
ภายใน
ที่ตรงห่างจะได้แล้ว
แต่โรงงานยาสูบในพังดินภาคบนมันเป็นดินหลักบ่ได้ ใครจะไปตั้งก็ตั้งเด้อ
ทางทางเมืองเฮานี่
แม่น แต่พอแต่เจ้าแต่เสียแต่ภาษีมันเป็นอาชีพของเจ้าเอง
แต่หน้ามันครับ
เดือนหนึ่งแปดสิบพัน
แล้วนั่งขาย เนี่ยตารางเขานี่ก็ยังมาเสียอากรเขายังมาเก็บเลย
เออแล้วตลาดเราต้องเก็บเยอะแล้ว
อย่าง
เนาะตารางเฮือนเขาแท้เนี่ย
อืม
ทุกอย่าง
ขายเฮือนเขาแท้
อืม
ตัวมันเป็นอาชีพของเราอาชีพหนึ่งเลย
อากรเขามาเอาโหลดอากรมันเรื่องภาษีที่ดินตั้งหาก
เนาะเงินภาษีที่ดินภาษีอากรภาษีอัน
เอออากรเขาเนี่ย
ภาษีสินค้าของเจ้า
เออ รายได้ส่วนบุคคล
แม่น
นี่จำปีเอาละแน่มันเอา
เป็นสภาพของ
เอาหน่อยเอาหลาย
ขายที่อยู่โรงงานจะสูบนะ
ตำเครือกับขับ
ตำหุ่งยังคนเต็มนั่นนะมึง
<coughs> พวกผู้หญิงเขามักกินของแบบนี้มีของแบบนี้
ทางค่ามันบริสุทธิ์หลายมันนะ
ออกมาเนาะตกงานจะสู่ไปอยู่
ผู้หญิงผู้สาวเขา
ตายแล้ว
ห่านชาวอาเนาะ
มาต้องเอาเบิดแล้วก็มาเครือจอดมาลาย
เงินเดือนแปดแสน
ตายรถทองเฮาบ่ดี
ให้เฮาชาวอา ลูกไม่เท่าลูกเท่าคนเนาะ เงินแปดแสนให้เฮา ไปเป็นแม่ครัวตำมะฮูตำมะแตงตำมะถั่วตำถั่วตำมั่ว โรงงานจะสูบออกมา เอ้ยร้อยสุดสุดเป็ดไทยเจ้าให้ข่อยกินแน่เอาบ่ได้ในนำหาจอกยังบ่ไหวเพชร เห็นบ่บอกแล้วว่าจะทำมาแบบนั้นจัดไปเลยว่ะ
ไปไป
อืม
คนในเฮือนเนี่ย บ่มีใครสินค้าสินขายบ่เป็นบ่รู้จักนะเฮ็ดฮู้อยู่หากนำใช้บ่บ่
บ่แม่น
บ่เป็นนะ
อันดับแรกก็นึ่งขึ้นมาอันดับแรกก็ต้นเลยเพราะว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดพ่อแม่บ่นำพาเฮ็ดมันอายลูกเต้าแม่นบ่
อ่า อืมหนึ่งก็สถานที่เฮามันเหมาะสม
แม่นตัวนั้นก็แม่น
ก็อยู่แคมทางเนี่ยเก้าคือเขาเลย ยังเธอสิดื้อเฮ็ดเตือน
มีดื้อเฮ็ดคันก้อนมันเฮ็ดไปแล้วนั่นนะก็เบิ่น
แม่ก็เฮ็ดอยู่ได้แต่ว่าก็เฮ็ดแล้วก็
มันบ่กระเทินนะมันได้ไปเช่าดินเช่าหยังกับเจ้ามัน
บ่ต่อเนื่องอะนะ เออ
อืม
คือต้องมีเสียหลาย
บ่ต่อเนื่องแหละ
มันยาก
ทาง มันมีรายออกหลายทางแม่นบ่จะทำได้กัน
เอาไว้ทาง การขายเอาผัดมัน
อืม
มันบ่คือขึ้นผู้ซื้อ
กินมาสิ
ถ้าผู้ซื้อคือขึ้นหั่น
หมดแล้วแรกๆก็ดีอยู่ต่อไปจะหน่อยกะโอ้ยเส้นก็ได้
อืมใช่ครับ
อย่ามือยาวอ่ะ
มึงแม่ตักให้นะ
หาเปิดถ้าเจ้าเปิดห้างเจ้าต้องหักคนเส้นได้
แดงแดง
มันต้องมีบ่ผู้หนึงกับผู้หนึงคนที่เจ้าหัวใจแม่นบ่
เคลียร์กันแม่นะ
อะไร
หนังหนักโอ้
แบ่ง
เร็ว
ก็คิดสิเปิดห้างเนาะ
ร้านข่อยก็มักตำตำเขือเนาะโอ
มันกินได้อยู่บ่บ่เผ็ดบ่
้ย จบหลายจบหลาย
เพชรนี่ <laughs> หมูย่างเพชรเนาะ
ฮะ
อืมบ่ย่านได้มันหมัก
อืม
มันเถอะมันหมักเด้หมักกินหน่อยๆก็พอหน่อยๆนั่น อืม แซ่บหลายคนบ่เคยได้กินตำเขือ
ส่วนหลายพนักงานได้มักเซ็นได้
แม่นกูหามือมันออก
อ่าคนกี่ทุกข์เขาไปเซ็นนี่เด้อ
อืม
คือสดนะ
คนหาเช้ากินค่ำซื้อสด
บ่แม่นหยังนะเพิ่นบ่กล้าเซ็นอย่างเขาบ่ให้เซ็นเห็นเบิ่งเครื่องไปเพื่อนๆนั่นอันคนเพิ่นหาเงินซื้อแม่น
พวกเซ็นเนี่ยมีแต่พนักงานครับ ผ่านมา
แต่เจ้าคิดสิเปิดห้านอาหารหรือเปิดห้านหยังก็อย่าเจ้าต้องยอมรับให้ได้ต้องมีคนเซ็นแน่นอนธรรมดา
เขาจะอย่าดึงลูกค้าให้ติดตัวเองต้อง
อืม
เอาลูกค้ามั่นใจ
ยางเขามา ยางเขามาเท่ๆคิดว่าที่จ่ายแล้วกินสั่งกินกินแล้วก็เสร็จแล้ว เอาเผาท้องเลยได้ไหม เป็นเรื่องจะเป็นในแต่เห็น
เกลือมีตัว
ดูนะมาก
แนวนะ
แค่มันมาเคือนเนาะแบบเขาเก็บมากับ
อืม
เราต้องเอาใจลูกค้าก่อนแหละ
ไส้เนาะเฮ้ยมันกรอบ อืมกรอบ
มันเกลือนี่มันกรอบ
ผักไปหนึ่งเนาะตัวเกลือนี่ก็เลย
อืม
เกลือเนาะ
ถ้าเราเห็นเนี่ย พวกชนบทเขามาเนี่ยมิจ่ายสด
เนี่ย
เขาบ่ที่ลุกเขาจ่ายสด
แต่มีเงินจ่ายเราเขาจ่าย
เขาทุก การทำกินข้าวเขาจ่ายสด หมอเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเออเซ็นเด้อ
ผมเหลือมาก
เซ็นกันพอเดือนแล้วพอเสียง่ายบ่ได้อีกอ่ะ
เอามาลงเงินเดือนเลยเงินเดือนเราต้องจ่าย
เออ ไม่จะได้ง่ายพอเดือนจะมาให้เจ้าเลยบ่แม่นได้ อาทิตย์อีกคนนะเจ๊อีกได้หัน
จะไปกินเผาวะ
มากถึง
อืม
แล้วกระทบเพิ่นหันเว้าแห้งเพิ่นบ่ได้แล้ว เว้านั่นนี่เนาะเจอบทบาทเพิ่น
อ๋อคลิปนี้หน่อยกับซิล่าพี่น้องไว้เลยเด้อพี่น้องเลยบ๊ายบายพี่น้อง
อ่ะคำลากับชิเดล่าพี่น้องเลยเรื่องคลิปในการถ่ายเบิ่งคลิปมือพอแหละพี่น้องเลย
ลาบอกลาบลา
อย่าลืมตามช่องน้องขิงเมืองลาวเด้อจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย